สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมา React Season Sheet ของผมนะครับ ตั้งแต่ EP แรกเลยจนถึง EP ที่ จนถึงตอนพิเศษล่าสุดนะครับ น่าจะเป็น EP สุดท้ายของ ชีตแล้วนะครับ น่าจะ ก็คือผมจะบอกนะว่าชีตมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็คือมันเป็นชีต เรียนของผมนะครับ แล้วผมเนี่ยเอามาวาดรูปนะครับ ก็คือครูไม่ ว่านะครับ เพราะว่า ผมจ่ายตังค์แล้วทุกคน มันเป็นของผมแล้วนะครับ ผมก็เอามาวาดสงคราม โลกนะครับ ตอนนี้รอบที่3รอบที่4ก็ออกแล้วนะครับ แต่รอบที่4อยู่ที่โรงเรียนนะครับ รอบที่4ก็สงครามคริสต์มาสนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ทุกคนยังไม่ได้เอากลับบ้านมา แต่รอบที่3มาแล้วนะครับ ผมจะทำการ มา reaction ในช่องผมนะครับ ไม่ใช่คลิปช็อปนะครับ ตั้งแต่ EP แรกเลย จนถึงปัจจุบันทุกคน ผมก็แค่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ <coughs> ที่มีผู้ติดตามน้อย อุ้ย20 ครั้งเลย นะครับ จาก EP แรก นี่คือรอบที่2นะครับ มาดูกันนะครับทุกคน นี่ครับคือ EP 1ครับ ต้นกำเนิดนะครับ ชื่ออาเซียนกับกูด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เกี่ยวกับซีซั่นชีตแหละ แต่มันไม่ใช่ EP อะไรอย่างนี้ แค่แนะนำทุกคน
ชีสสวยไหม ชีสสวยไหม
โอเคผมจะไม่พูดอะไรละ
ชีสสวยไหม
น้องพีมก็คือน้องผมจากจังหวัดกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิตสักการติยพิษณุกประสิทธิ์ บอกอีกครั้งนะครับรอบสุดท้ายนะครับพีมนะครับ พีมก็คือ น้องผมนั่นเองนะครับไม่ใช่คนนี้นะครับ ไม่ใช่คนนี้นะครับในทำคลิปกับน้อง EP 2นะครับ อันเนี้ยน้องผมเองแต่ น้องผู้หญิงอ่ะชื่อที่ชื่อว่าพีมอ่ะ เขาไม่ได้เป็นน้องผมแท้ๆนะครับ เขามาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรา ยุทธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรวิมานอวตารสถิตสักกทัตติยพิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับทุกคน ถ้าสมมุติว่าใคร กำลังจะท่องชื่อเต็มกรุงเทพมหานครก็ มาดูคลิปนี้ได้นะครับผมบอกแล้วทุกคนรับรองยาวมาก มา EP 3ต่อทุกคน
ชีสสวยไหม ชีสสวยไหม
หน้าตา คูณ2นะคน
ชีสวยไหมชีสวยไหมชีสวยไหม สวยไหม
โคตรขำเลยทุกคน
ชีสวยไหมชีสวยไหมชีสวยไหม สวยไหม
ขำไส้จะแตก ไส้จะทะลักออกมาแล้ว นี่
ชีสวยไหม
เป็นไรอะ โอเคผมว่าผมไม่ react จนถึงตอนพิเศษเลยดีกว่า ผมจะ react แค่ ซีซั่นเดียวเท่านั้นนะครับ EP 5นะครับ
สวยไหมชีสวยไหมชีสวยไหมชีสวยไหม ชีสวยไหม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 ชีสวยชีสวยไหมชีสวยไหมชีสวยไหมอ่ะ ชีสไม่สวยเหรอ โดนแน่
ทุกคน อะไรอ่ะทุกคนผมดูอีกรอบดิ
ไหมชีสวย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 ไหม
ทุกคนผมไม่ไหวแล้ว
ชีสไม่สวยเหรอ อย่าโดนแน่ รักตู
ยิงตัวเอง
โอ้ย
ทุกคน ผมแถมให้ก็ได้ตอนพิเศษทุกคนล่าสุดเลย
สวยไหมเออนี่มันเล่าธรรมดานี่หว่าขึ้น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 ชีสวยไหม ชีสวยไหม
อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเสื้อเสร็จนะครับ นี่โอ้
ชีสวยไหม สวยไหมเออนี่มันเล่าธรรมดานี่หว่า
เนี่ยมันร่างธรรมดานะครับแปลงร่างทุกคนเป็นร่างพระเจ้า
สวยไหม
ร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับ ของผมนะครับ
ชีสวยไหม
แล้วก็ใช้ขาถีบกล้องทุกคน
ชีสวยไหม
นี่แล้วก็คำรามใส่ทุกคน แล้วก็ต่อยนะครับ แล้วก็ฟาดทุกคน เมามันมากทุกคน
ชีสวยไหม รอบที่สี่ออกแล้ว
นะครับรอบที่สี่ออกแล้วทุกคน ใครอยากรู้ก็มาดูคลิปนี้หรือไม่ก็ดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ
ชีสวยไหม
ทุบทุกคน เฮ้ย ปัดตุ๊กตาหมีออกทุกคน บังกล้องครับ คำรามใส่ทุกคนโหอันคลิปนี้รอบไป8 นาทีทุกคน สำหรับใครที่ จะดูคลิป ใหม่ก็มาดูได้นะครับ นี่ช่องเด็กชายกู๊ดเล่นเกม3.0นะครับ ก็นี่นะครับ อุ้ยเดี๋ยวดอมสตูดิโอออกแล้ว โอเคเดี๋ยวผม แถมให้ไปดู Skibidi ก่อน เพราะมัน four episode แล้วทุกคน มันมี2ภาคนะครับ four episode แล้ว โอเคมันฟอยพิสูจน์แล้วนะทุกคน คนก็ดีใจเอาไว้ได้เลยเพราะว่า69จะออกนะครับ แต่ดอมสตูดิโอสิ เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อน จะดูดอมสตูดิโอนะครับ เดี๋ยวผมจะ react ดอมสตูดิโอด้วย เอาเดี๋ยว นี่มันดอมสตูดิเอ มันดอมสตูดิโอตรงไหน ต้องไปดูคลิปจริงนะครับ Skibidi Multiverse ทุกคน หาเนี่ย19อะไร18นะครับ React ก่อ เอารวดเดียวจะได้ไหมอ่ะ รวดเดียวต้องดูคลิปไหนอ่ะ รวดเดียวต้องดูของช่องไหนอ่ะ เคยเขารวมอ่ะคน หาก่อน ไม่ไหวจริง เดี๋ยวมันนานนะ ของดอมสตูดิโอทั้งหมดอ่ะทุกคน ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าทุกคน เดี๋ยวว่างตอนไหนค่อยมา react นะครับ คน แต่ผมจะแนะนำนะครับ คลิปที่ ดี ดีมากๆเป็นคลิปบีไลท์ทุกคน ผมดูแล้วสนุกมาก ของช่องนี้นะครับ สนับสนุนนะครับ ใครก็ สำหรับใครก็ไปติดตามเขาได้นะครับ คลิปเขาสนุกมาก อย่างเช่นคลิปแจ็คเป็นคาวบอยผมก็ดูแล้วนะครับ สนุกมากๆเลยทุกคน ไปติดตามเขาได้นะครับ สนับสนุนเลย ถ้าเจ้าของช่องเห็นคลิปนี้ก็ ขอบคุณด้วยนะครับ นะคน คลิปที่ผมกล่าวก็คืออวสานกิลเมชเช
คดี คน
อันนี้ผมไม่ได้
หาย
spoil นะผมให้ดูแนะนำนะครับ
ตามนั้นคือจบ
Got a night covered what?
ดูเลยทุกคน ผมชอบมากมันสนุกนะ
Song Gamay.
ฉันถูกจ้างให้มากำจัดแกแค่นั้นแหละ
By Song Chen Ti.
ได้แต่ค่าจ้าง250,000นะ
มองหน้าพ่อไอ้สัส
เฮ้ยทุกคนคำหยาบ คนคำหยาบขอโทษนะครับ เมื่อกี้คำหยาบนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มาดู สนุกมากทุกคน สนุกตรงพระ สนุกตรงไอคนเนี้ย เขาฝ่าฟันอย่างเยอะ สนุกตรงฉากต่อสู้แล้วฉากต่อสู้มันเยอะมากทุกคน
สวัสดีค่ะ
นะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนของเขานะครับคลิปดีไลท์นะครับ สนุกมากทุกคนไปดูได้ ดูได้ทุกคน มาแล้ว
Get that motherfucker.
มาแล้วโดนลุมแล้ว มาทุกคน มาแล้ว sniper ยิง โอเค เป็นซอมบี้นะครับฟันหัวขาดอโมอัสยิง เชื่อ
แกทำลายทุกอย่างมันเป็นเพราะแกคนเดียว
อุ้ย มันมี
ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงให้แกเห็น
โอ้คำหยาบคน ขอโทษด้วย นะครับ นี่เลย <laughs> โอเค โอเคผมมาดูแค่นี้นะครับ โอเคสำหรับใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับที่ช่อง MAS 4635นะครับไปดูได้ทุกคน ไม่สปอยอะไรมากก็ วันนี้ผมก็ขอตัวกลับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก